สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Idol League นะครับเก้าอันดับที่ผมชื่นชอบที่สุดนะครับ นะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าไม่ใช่ ไปดูเลย let's go
ตัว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 ช็อตนี้ยังแตะหนีออกมาได้ครับเป็นบอลของอีสานยาวโอ้ยรถถังชกมารถถังยิงโอ้ยโกล
อ้าว
โกลรถถังจิตเมืองนนท์ ความขยันครับนี่แหละครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ
ครับ แน่
เสียบอลไปแล้ววิ่งไปฉกมาแล้วก็ยิงตุ้มหายเลยครับ
ครับผม
ดูกันอีกครั้งครับ ทีแรกนี่คืออีสานยูไนเต็ดเอาบอลมาได้แล้วครับ
ฮะ
แล้วจังหวะนี้เนี่ยรับบอลปุ๊บดูเพื่อนแต่รถถังครับโฉบมาโอ้โหเรียบร้อยเลยแล้วหลอกยิงเสาแรก
โอ้โห ใช่ฮะ
เอาแล้วแล้วซ้ายซ้ายไหลเข้ากลางมา กะยิงจังหวะเฮ้ยโอ้ยโกล
เอ้าเฮ้ย
ไม่แมทเน
โอ้โห วันนี้มีทุกอย่างครับดราม่าแล้วลูกนี้ครับไมเมเด
เนี่ยไม่มีหยุดบุกครับใครได้บอลคือบุกแล้วเปิดมาออกมาตัดได้ทันเเอาเอายังไง ยังไงผู้กิงนั่นเองยังเคลียร์ไม่ขาดยังเคลียร์ไม่ขาดยังเคลียร์ไม่ขาดพี่นุ๊กยิงแล้วโอ้โหใช้เข่าดักเอาไว้ได้ครับโอ้ขออภัยเป็นพี่ก้องนะครับเมื่อสักครู่นี้
โอ้นี่ครับ
โอ้โห
บางตีบอกสุดท้ายเดี๋ยวกูรับก็ได้วะ
อสมาลูกนี้ดักไว้แต่ว่าเข้าทางพี่แสนชัยพี่แสนชัยแทงซ้ายมาแล้วแล้วในเขตโทษตะวันกลางเฮ้ยโอ้
เอาแล้ว
โห โอ้พี่แสนนากาเป็นลมเลยครับแต่ช็อตแบบนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันเกิดขึ้นได้
โอ้โห ใช่ฮะในพรีเมียร์ลีกเราเคยเห็นมาแล้วฮะ
บอล แต่ตอนนี้ฮิปฮอปซ้ายไมเคิลเบิร์นยกไม้รถถังแล้วครับรถถังมาแล้วซ้ายรถถังแตะดีมันโอ้โห
อ้า ว เฮ้ย
ยาเมา
อย่างนี้
ยาเมาเช็คกระดูกยาเมาก่อนเลยครับตอนนี้ครับ ยาเมาอยู่ไหม
ยังอยู่ฮะอยู่ลุกขึ้นมารับ
โอ้โหบวกกับใครไม่บวกบวกกับรถถังครับ
ลุกขึ้นมารับใบเหลืองก่อนเลยฮะพี่ยามาฮะ
โอ้โหยาเมา
โอ้เจ็บเลยโอ
โอ้โห
้
ดูคนหนึ่งเดินยิ้มอีกคนหนึ่งลุกไม่ขึ้นครับ แล้วโอ้โหตรงกลางรถถัง
โอ้ย
เอาเป็นว่าจบในสนามนะครับขอให้จบในสนามนะ โอ้โห
ยอมกันที่ไหนยอมที่ไหนฮะนี
เดี๋ยวบอกเฮ้ยผมไหลหรือเปล่าไหลหรือเปล่านี่เอาไงเอาไงเอาแล้วเอาแล้ว
่ อ้าวพี่แทงเข่าเล็กน้อย
โอ้นักมวยเต็มสนามเลยวันนี้เอาผู้ตัดสินเอาไงกล้าห้ามเปล่า ถอยเลยผู้ตัดสินนี่นี่ต้องเรียกมาเตือนครับไม่ได้หรอกอยู่ในกฎฟุตบอล
นี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆฮะ
นี่ฮะ ผู้ตัดสินบอกว่า
ยิ้ม
ยิ้มยิ้มแห้งๆหน่อยยิ้มแห้งๆล้อเล่นอันนี้สนุกสนานนะ
ใช่เป็นการแซวกันนะพี่ๆเขารู้จักกันอยู่แล้วฮะ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ใช่ครับในห้องแต่งตัวนี่ก็ต่อยกันยับจะบ้าเหรอเออแซวกันสนุกสนานเลยนะครับ
เฮ้ยจะบ้าเหรอเขาคุยกัน
เอาละครับจังหวะนี้เข้าซ้ายยิงโอ้ พี่แสนชัยโอ้โห
โอ้ ย นี่ครับจังหวะนี้ครับท่าดีใจมาดีกะโหลกครับผมแสนชัย
สวยมากคมมากครับลูกนี้ครับ
โอ้โหซ้ายพิฆาตครับแสนชัยครับ
นี่ฮะเรามารับชมภาพช้าครับ
ดูครับ จังหวะนี้จับได้เนี่ยล็อกเข้าซ้ายแล้วใส่เต็มข้อเลยครับบอลสามเหลี่ยมครับ โอ้โหบางตีพุ่งเดียวกันมาด้วย
น้องโบ๊ทเปิดขวาสวยสวยจักรพงศ์อย่าพึ่งสิกลางปีกทำไมจักรพงศ์
โอ้มามา มา เอาบอลก่อน
อ้า
อ๋อ
ยฟาวเปล่าฟาวเปล่าเนี่ยฟาวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออโอ้เอาเอาเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ฟาวหรือเปล่า
ผมถามคำเดียวเลย
เดี๋ยวเอายังไงยังไงครับผม
เมื่อกี้แกโดนใครอ่ะ
แกสะดุดบอลลมครับ
อ๋อ
นี่ฮะดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับเท้าเท้าซ้ายเท้าขวาไม่สามัคคีครับ แล้วก็ไปโทษเขาครับทะเลาะกับคู่แข่งไม่พอทะเลาะกับเพื่อนด้วยนะฮะ
พี่ปืนบอกออกไปนี่
อ๋อนี่ฟ้องอยู่บอกเฮ้ยกูโดนเตะนะเว้ยเมื่อกี้เออเนี่ยเดี๋ยวไม่ยอมครับบอกถามไลน์แมนไม่เห็นเหรอเออยังไงเดี๋ยวเดินหาเรื่องไลน์แมนอีก
เป็นที่ยอดย่าพี่แจ็คฮะแต่เย็นฮะ
เออ ไลน์แมนชี้เลยบอกว่าคุณสะดุดบอลออกไปเองเออ โอ้โห
ครับผมโอ้โห
แล้วทุ่มยัดโอ้โห
โอ้โหแล้วไกลจริงด้วย
ทุ่มไกลจริงพี่ลีซอสกินมาไม่คันบอลโกล โกล
และตอนนี้ลูกชายของไมเคิลเบิร์นวิ่งไปหาแล้วฮะตอนนี้
โอ้สุดยอด
ไปดี โอ้โห
โอ้นั่นลูกชายวิ่งมาด้วยเลยครับ
ลูกชายฮะ ไปดีใจกับคุณพ่อฮะ
โอ้ยทุ่มไกลครับสูตรนี้
โอ้โห ต้องยกความดีความชอบกับเลเซอร์เบนซ์นะลูกนี้
ลงมาเพื่อทุ่มครับโอ้โหตัวหลังแทบหักครับจังหวะทุ่ม
และแกทุ่มไกลจริง
ทุ่มมา พี่ลีซอเก็บได้แปะกลับมาครับโอ้ไมเคิลเบิร์นครับกดประตูที่สองกับตัวเองและพาทีมขึ้นนำห้าประตูต่อสี่
แล้วพี่น่ารักแล้ว
กลัวแล้ว
นั่นไงกูบอกแล้วกูบอกแล้ว กูบอกแล้วว่าภาพอย่ามา
ทำไมวะ
ผมรักคุณ
ผมก็รักคุณ
ผมปั้นคุณมาผมผม อยู่ดีๆต้องมานั่งจุ๊บไอเกม ออกถ่ายทอดสดคนเป็นแสนดู ไปผมรักคุณได้ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
อ้าวชิงที่สามครับคุณผู้ชมครึ่งหลัง
อ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
แต่ข้างหลังไม่ต้องข้างหลังไม่ต้องเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ข้างหลัง